สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ แล้วก็งานอีเวนต์วันนี้ก็คือ U Power Digital Idea Challenge Season หก แล้วบูธที่เราจะพาไปเจาะดูในวันนี้ก็คือบูธ Fruitking ครับ ไปเร็ว บูธ Fruitking ก็คือ ผลไม้อบกรอบนั่นเอง ซึ่งมันมีหลายรสชาติมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนี่ทุเรียนนี่ขายดีมากนะครับที่ประเทศจีน กล้วยหอมที่ญี่ปุ่นนี่ชอบมาก มังคุดก็มีมะม่วงขนุนมีหมดเลยนะครับ เราอยากให้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้นนะครับ เราเลยอยากให้ทุกคนมา add และรู้จักเราติดตามเราไว้ สี่ ช่องทาง แล้วมาร่วมหมุนกงล้อ เพื่อเอาขนม Fruitking ของเราไปชิมครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในวันนี้กันนะครับ ไปเลย